สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่องยาย่าจินตหรา FAMILY นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ก็น้องนำโชคก็ดีขึ้นแล้วเนาะ พาน้องมา อยู่กับพี่ยาย่ากับแม่กับคุณยาย แล้วก็กับคุณน้าบุญชูเนาะ น้องนำโชคนะคะ พาน้องมาตอนเย็นเนาะ พาน้องมาตอนเย็นเดินเล่นกับคุณตาคุณยาย อะละหายท้องเสียแล้วว่าจะมาพามาไหว้องค์ช้างสามเสียนเนาะลูกเนาะ ไปลูกไป ดูเดินนะคะ ฟื้นตัวหน่อยก็ท้องเสียนะลูกเนาะ ไปลูกไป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  ไป ไปตามคุณตาเลยนะลูกเนาะ มาไหว้องค์ช้างสามเสียนหนูหายไข้หายท้องเสียแล้ว ปกปักรักษาหนูนะลูกเนาะ ไปลูกไป ไป มาลูกมาสวัสดีตรงนี้เลยอะละน้อยมาสวัสดี ขอพรปกปักรักษา องค์ช้างสามเสียนนะคะ องค์ช้างสามเสียนเนาะ โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ องค์ช้างสามเสียนอาลามา สักการะบูชาเนาะมาสวัสดีครับอาลาหายท้องเสียแล้ว ขอให้องค์พระอินทร์ ช้างสามเสียนบารมี องค์พระอินทร์ช้างสามเสียนนะคะ ปกปักรักษาหนูเนาะลูกเนาะ ขอให้หนูหายเจ็บหายไข้นะลูกเนาะ นี่นะคะน้องนำโชคเนาะ พามาหน้าองค์ช้างสามเสียนก็อยู่ติดบ้านอันละเนาะ อันละเป็นผู้โชคดีมากเลยอันละอยู่ติดที่ท่องเที่ยว นี่ <laughs> นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มานี่เลย
เอากินเลยลูกกินเลยกินอยู่ตรงนี้เลยลูก กินอยู่ตรงนี้เลยกินหญ้าอยู่ตรงนี้เลยลูกไปทางนู้นก็กลัว ตะเลิดเนาะ ก็ พาน้อง มาหาพี่ยาย่าก็มาเดินเล่นหน้าบ้านเนาะลูกเนาะ ดูนะคะอาการของเด็กน้อยหายท้องเสียแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ดูอลาน้อยนะคะอุ้ยฐานยาตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย ก็แม่ควานกับพ่อควานเองก็มีกำลังใจขึ้นเยอะ อะละอย่าไปกินขยะนะลูกนะ ดูน้องทานหญ้านะคะหน้าองค์พระพิฆเนศเนาะกินกล้วยไปด้วยกล้วยคุณพ่อคุณแม่ FC ให้หนู โอ้ยไม่เอาไม่เอาขยะลูกนี่มาหาตาเลย โอ้ยจับมือคุณตาด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหนูรูปหล่อไหมครับเมตตาหนูด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ครับ ดูอาละทานหญ้านะคะ ดูอาละทานหญ้านะคะอาการของเด็กน้อยหายเหนื่อยเนาะ ตาก็ถอนให้ด้วยนี่ โอ้ย โอ้ย อันนี้วันนี้รู้สึกว่า จะ มาหาพี่ยาย่าจะมาหาแม่หาคุณยาย หาหน้าบุญชูเนาะลูกเนาะ กินหญ้าตรงนี้ก่อน นี่นะคะ บ้าน คุณตาคุณยายก็ดีหน่อยได้ที่สถานที่ สวยๆพาน้องเดินเล่นนะลูกเนาะเราได้เปรียบเขาตรงนี้นะเวลานักท่องเที่ยวมาก็เราก็ได้เจอก่อนเนาะลูกเนาะ <laughs> ก็ ดูอาการของน้องหายแล้วนะคะนี่นะคะถ้าน้องอาการดีก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ดูขาดูขานะคะ ดูขาหลาน้อยนะคะ ดูขาหลาน้อยนะคะ ดูนะคะ นั่งทานเลย มานะคะคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะมาเล่นกับน้องนะคะ น้องนำโชคเนาะหลานเนาะ เวลาไม่ได้ทานก็อารมณ์ร้ายนะคะนี่ ถ้าได้ทานก็จะอารมณ์ดีนะคะ